ให้คนอื่นยืมรถไปใช้แล้วนำไปเกิดเหตุแบบนี้ทางบริษัทประกันจะคุ้มครองให้ไหม มีหลายคนนะคะยังสงสัยในข้อนี้ ในกรณีที่เราทำประกันภาคสมัครใจเอาไว้ ไม่ว่าจะเป็นประกันประเภทหนึ่ง สองบวก สามบวก หรือว่าประเภทสาม ในกรณีที่เราให้คนอื่นยืมรถไปใช้แล้วนำไปเกิดเหตุ บริษัทประกันยังคงให้ความคุ้มครองตามปกติไม่ได้อยู่ในข้อยกเว้นนะคะ แต่มีข้อแม้ว่าจะต้องได้รับความยินยอมจากเจ้าของรถ แต่ถ้าหากใครทำประกันประเภทหนึ่งแบบระบุตัวผู้ขับขี่เอาไว้ ในกรณีนี้ถ้าหากคนที่นำไปเกิดเหตุไม่ใช่ชื่อคนที่ถูกระบุไว้ที่หน้าตารางกรมธรรม์แบบนี้จะต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรกก่อนในการซ่อมรถนะคะ โดยจะจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก สองพัน บาทก่อนในกรณีที่จะต้องซ่อมให้กับรถคู่กรณี ถ้าหากรถเราได้รับความเสียหายและต้องซ่อมด้วย แบบนี้จะต้องจ่ายค่าเสียหายส่วนแรก หกพัน บาทก่อน บริษัทประกันถึงจะซ่อมรถให้เรา หากใครที่ทำ